มาคดีตาแมวนะครับเนี่ยเออเออ
อ๋อคดีตาแมวเออเออเออ
เออ เนี่ยทักษิณรอดแต่ตัวเล็กตัวน้อยประชาชนแค่ชูป้ายก็ติดคุกยาว
มันความผิดทักษิณหรือเปล่า
เออ
ไอ้ทักษิณรอดเนี่ยความผิดทักษิณป่ะ
คือมึงจะด่าก็ด่าไอ้คนตัดสินที่ด่าสงฆ์ด่าศาลก็ด่าไปไง เออ
กูงงมากเนี่ยมันรอดแล้วมันผิดยังไงเนี่ย มึง
คือแทนที่ คือสิ่งที่มันบ่งบอกว่า
มึงไปเคารพทำเหี้ยอะไรศาลส้นตีนพวกนี้มึงไม่ต้องไปเคารพ
เออ
จะผิดจะถูกกูกูไม่สน ศาลมึงไม่มีสิทธิ์ตัดสินคดีนี้
เออ
โอ้
เออ
เออ เพราะถ้าถ้าศาลแม่งไม่มีเจ้าของถ้าศาลแม่งเป็นกลางเป็นธรรมยึดหลักนิติศาสตร์จริงๆ
หนึ่งหนึ่งสองจะไม่มี
หนึ่งหนึ่งสองมีได้แต่ผู้พิพากษาต้องมาจากการเลือกตั้ง
เออ
เพราะว่า ต้องไม่เป็นข้ารับใช้ของ คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม
เออ เอาตามหลักแค่นี้ศาลมันก็ไม่มีสิทธิ์จะมาพิพากษาแล้วแล้วอ่ะแล้วถ้าว่ากันสมมุติว่าคุณยอมรับว่ามันเป็นกฎหมาย หลักกฎหมายคุณก็ต้องตีความอย่างเคร่งครัดถูกไหมฮะ
อืม
กฎหมายอาญาต้องตีความอย่างเคร่งครัด มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย คุ้มครองกษัตริย์ ที่มีชีวิต
อืม
กษัตริย์ราชินีและราชทายาท ที่มันเขียนมันอย่างนี้มันก็ต้องระบุอยู่แล้วว่ามีชีวิตเพราะกษัตริย์ที่ตายไปแล้วไอ้ ยุคก่อนนู้นแม่งไม่มีราชทายาทอะไรมาให้คุ้มครองแล้วถูกไหม
อืมอืม
ถ้าตามหลักคุ้มครองกษัตริย์ปัจจุบันที่มีชีวิตแล้วคดีนี้ กษัตริย์คนไหน
อืม
ก็
วชิราลงกรณ์
ไม่ใช่ครับ
อ๋อที่ไปพูดอะไร
อ่าสื่อเกาหลีอ่ะผมจะเอาข้อความที่
เขาเขาในที่นี้
ข้อความที่ยกฟ้องที่ศาลยกฟ้องวันนี้นะครับผมจะเอาในเมื่อศาลยกฟ้องแล้วนะพี่น้องฟังนะ
โอเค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 เออ อืม
ข้อความนี้จะเป็นข้อความที่ถูกกฎหมายแล้วเอาไปสกรีนแปะได้ ทั่ว
ราชอาณาจักร
ราชอาณาจักรเลยนะ อันนี้มาจากถอดใจความจากการให้สัมภาษณ์นิตยสาร Times ของคุณทักษิณชินวัตรตอนลี้ภัยอยู่นะ แปลออกมาเป็นภาษาไทยจากช่องท็อปนิวเนี่ยมีเนื้อหาใจความในภาษาไทยว่าในหลวงทรงยอมรับการรัฐประหารอย่างรวดเร็วและปฏิเสธคำถวายฎีกาที่กลุ่มคนเสื้อแดง สามจุดห้า ล้านคนยื่นขอพระราชทานอภัยโทษให้ พันตำรวจโททักษิณ
เออ
นี่ครับข้อความนี้ ข้อความนี้ ในหลวงที่ที่กล่าวถึงเนี่ยรเก้า แล้วรเก้าตายไปแล้ว
อืม
ถ้าคุณเป็น ผู้พิพากษาที่มีจริยธรรม มีหลักนิติธรรมเนี่ย ถ้าคุณเป็นอัยการที่มีสมองมี หลักนิติศาสตร์อยู่ในใจเนี่ย อ๋อ รับเป็นคดีไม่ได้เพราะไม่มีกษัตริย์ปัจจุบันอยู่ในข้อความดังกล่าว
อืม แต่มันก็ยังมีไอ้พวกหน้าโง่บางตัวบอกว่ารอดเพราะเงิน
ไม่เกี่ยวอันนี้พูดพูดถึงเรื่องถ้าพูดตามหลักแล้วเนี่ยกฎหมายแม่งไม่ควรมีตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
แล้วต่อให้แม่งแม่งมีมาเนี่ย ต่อให้ถ้าจะมีแล้วมึงเป็นศาลมึงเป็นอัยการมึงก็ต้องตีความอย่างเคร่งครัด คดีนี้อัยการก็สั่งฟ้องไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะไม่ใช่กษัตริย์ปัจจุบันส้นตีน
อืม
ศาลก็รับพิจารณาไม่ได้แต่แรกแล้วว่าอะไร ไม่มีบุคคลในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ในข้อความนี้
ก็นี่ไงก็นี่ไงเหตุผลนี่แหละแต่ทำไมเก็ตโสพลถึงโดนแค่พูดถึงไอ้ด้วง
ว่าเกศโสพลไม่มีอำนาจต่อรองไง
อืม ก็ต้องยอมรับ
เออก็ต้องยอมรับ ทำไมทำไมเกศโสพลไม่ได้ประกันทำไมอานนท์ไม่ได้ประกัน แต่ธนาธรได้ประกันคดีหนึ่งสอง
อืมอืม
ก็เขามีอำนาจต่อรองไง
ต้องยอมรับตรงนี้อืม
เออ ผมผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเฮ้ยที่คุณกำลังบอกว่าเฮ้ยทักษิณรอดเพราะมันมันมีเงินมัน เฮ้ยแล้วถ้าผมเปรียบเทียบกันเนี่ยถ้าทำไมธนาธรได้ประกัน
อืม อืม
ทำไมอานนท์ไม่ได้ เป็นความผิดธนาธรเหรอ
อืม
มันไม่ใช่ความผิดธนาธรไง ที่ได้ประกันไง
เออทักษิณรอดธนาธรรอดมันเป็นความผิดของเขาเหรอถามจริง
เออ ทักษิณต้องจ้างทนายตั้งเจ็ดคนน่ะทีมทนายวิญญาชาติมนตรี
อืม อืม
จ้างทนายเจ็ดคนมาสู้คดีมึงไม่ชนะรวย
<laughs>
ทนายมือดีเจ็ดคนที่หาเท่าที่มีปัญญาหาได้ของ
เออ
ตระกูลชินวัตรอ่ะ
เออ
เอามาสู้คดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
ใช่เออ เออ เออหน้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองต้องเสมอภาคไม่ใช่รอดแค่ทักษิณมึงก็ต้องไปด่าเจ้าของศาลดิไอ้เหี้ย
เออ แล้วเนื้อ เออ เนื้อหาแม่งเบาอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะแม่งกษัตริย์องค์กร
เออ
และไอ้คนมาร้องเป็นใครอ๋อคนมาร้องรู้รู้จักเป็นผู้ชุมนุมขับไล่จำเลยมาก่อนเอ้าเหี้ย
เออ
ก็ก็นี่ไงคือ แล้วมันจะมันจะไปติดยังไงอ่ะ มันจะไปติดยังไงมันไม่เข้าข่ายไอ้เหี้ยอะไรเลยตั้งแต่แรกหนึ่งสองไม่เข้าเลยตั้งแต่แรกเพราะว่า
ถูกถูกถูก
ไม่ใช่กษัตริย์ปัจจุบัน
อืม
แล้วก็ไม่ได้ มันมันหมิ่นตรงไหนอ่ะเนื้อหาก็ไม่ได้มีอะไรที่ มันเป็นประโยคบรรยาย
อืม
บรรยายความในหลวงทรงยอมรับการรัฐประหารอย่างรวดเร็วและปฏิเสธคำถวายฎีกาที่กลุ่มคนเสื้อแดง สามจุดห้า ล้านคนยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ
โอ
ให้กับทักษิณชินวัตร
้เอายุคนั้นมาเลยอ๋อ
เออ เนี่ยคำสัมภาษณ์เนี่ย
อืม
เอามันยังไงอะ แล้วปกติโดยปกติแล้วเนี่ย
ใครเป็นคนแจ้งนะหนึ่งหนึ่งสอง
ก็ไอไอพวกแก๊งไอใครไปร้องวะจำไม่ได้ละ
เออ เจตนาแรกๆนะมันมันมันต้องเอ่อ เอาคลิป ที่ไป หมายความว่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกาหลีใช่ไหม
น่าจะทหาร
อ๋อเหรอ
มีทหารไปแปล
อืม
ไปแปลมา แล้วเอามามาฟ้องเออก็แล้วเนื้อหาที่เขาพูดก็ก็ถูกแล้วอ่ะ
ทหารแปลทหารแปล
เออทหารไปแปลมาแล้วก็เอามาฟ้อง
ไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อฝ่ายความมั่นคงเออก็จะแปลแบบอาจารย์พอไง
เออฝ่ายความมั่นคงนั่นแหละ เออ
เออ
เออ แล้วมันจะติดยังไงอ่ะก็มัน
คดีมันอ่อน
คดีมันอ่อนแต่แรกแล้วแล้วเขาใช้ทนายเจ็ดคนอ่ะไปหาทุกจุดอ่อนของ
อืม
คดีมาสู้อ่ะ
อืม
ก็รอดไง ไม่เห็นจะต้อง เกี่ยวกับยัดงงยัดเงินหรืออะไรเลย
อืม ก็กูเกลียดมึงมึงต้องผิดไอ้แมว
เออ
อันนั้นก็ว่าไปอีกกรณีหนึ่งนะครับนะก็ว่ากันไป
แต่แต่ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึง ก็แปลว่าธง ธงของวังเนี่ย ไม่ได้สั่งให้ฟัน
อืม
ถูกไหม
อืมถูกถูกถูก
ถ้าธงของวังสั่งให้ฟันยังไงก็ต้องติด
เขายังมองว่ามีประโยชน์อยู่
เออมองว่าใช้ประโยชน์ได้อยู่
อืม ขัดกันเมื่อไหร่ล่ะค่อยว่ากัน
เออขัดกันเมื่อไหร่ค่อยว่ากันเพราะว่ามีอีกสามอีกสองศาล
โอ้ยแค่ เออมีอีกสองศาลเนี่ยป่ะ
เออ ก็รอดไปศาลหนึ่งก่อน
เออ
เดี๋ยวพลิกมาแม่งจำคุกยี่สิบปีศาลศาลอุทธรณ์ทำไงอ่ะ
อยู่เป็นหน้าเป็นตาประเทศไปก่อนเออยังไงก็ดีกว่าประยุทธ์
เออ เออแล้วไอ้ที่คำว่าทักษิณรอดทักษิณรอดเขายังไม่ได้รอดนะเว้ยนี่มันศาลชั้นต้นเว้ย ศาลชั้นต้นยกฟ้องนี่แม่งก็ต้องมียื่นไปศาลอุทธรณ์อีกนะเว้ย
เออ
อัยการเฮียส้นตีนมันก็จะยื่นไปอีกไง
เออ อาจจะสบายใจไปเปราะหนึ่งแต่ก็มันยังไม่จบนะยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
ชะลอแล้วได้ไอ้ศาลที่สองศาลที่สามไอ้ที่เหลืออยู่นี่จะตัดสินกันเมื่อไหร่
เออ ก็อีกนานอีกหลายปี
อีกนานเอาไป ยื้อกันไปเรื่อยๆลากเออจนเปลี่ยนรัชรัชสมัยนะเออ
ลากกันไปได้ยื้อไปได้เรื่อย เออ นะฮะ
เออ
คือโดยหลักแล้วมันไม่ควรมีกฎหมายเหี้ยนี่ตั้งแต่แรกแล้ว
ถูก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 อืม อืม
แล้วต่อให้มีก็ไม่ไม่ใช่ไอ้พวกที่แต่งตั้งมาจาก
อ๋อคุณแอคชั่นบอกว่าคสชครับเป็นคนแจ้งโอ้ยหนักกว่าอีก
เออกองทัพกองทัพ เออ
<laughs> หนักกว่าฝ่ายความมั่นคงอีกคสชเลย
คสชก็นั่นแหละมันก็คือฝ่ายความมั่นคงนั่นแหละ
เจ้าของฝ่ายความมั่นคงนั่นแหละเอออันตัวเดียวกันผีตัวเดียวกันเออ
คส คสชเป็นคนไปแจ้งจับหนึ่งหนึ่งสอง
โดยอุดมเดชศรีตบุตรโอเค
เออ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเพื่อนๆโอ้เก่งๆกันทุกคนเลยเออความจำเก่ง
นะฮะส่วนอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยไอ้ประยุทธ์เป็นคนไปแจ้ง
ปีห้าแปดโอเค
แล้วแล้วคดีแล้วคดีที่ประยุทธ์
ขอบคุณแอคชั่น
ไปแจ้งหนึ่งหนึ่งสองใส่อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเป็นคดีที่เหี้ยมากด้วยเพราะว่าอะไร
เออ
เขียนจดหมายถึงจุฬาภรณ์จุฬาภรณ์แม่งไม่ได้อยู่ในหนึ่งหนึ่งสองไอ้เหี้ย
เออเออเออไอ้เฮียประยุทธ์ก็ไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยประยุทธ์แม่งอ้างเอาเจ้าไปไปถือว่าคุ้มครองหมดไอ้เหี้ยอะไรแม่งไม่รู้
เอ้ยเนื้อหาจดหมายว่าไงเธอไปแจ้งหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้ยาวยาวยาวตอนนั้นเขียนเรื่องอะไรอ่ะเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมเอ่อที่ว่าออกมาพูดเรื่องเอ่อ
เลยเลย
เอ่อพ่อไม่พ่อไม่สบายใจนอนแบบเลยมีคนมาเผาบ้านเผาเมืองอะไรนะวะ
ให้ความเป็นธรรม อ๋อโอเคโอเค
เออสมศักดิ์เจียมเขาก็เขียนจดหมายถึงจุฬาภรณ์ไง
จดหมายเปิดผนึก
เปิดผนึกถึงจุฬาภรณ์ปรากฏว่าไอ้ไอ้ไอ้ประยุทธ์รีบไปแจ้งหนึ่งสองจับสมศักดิ์เจียมเนี่ยคดีที่สมศักดิ์เจียมลี้ภัยการเมืองหนึ่งหนึ่งสองอยู่เนี่ยมาจากการที่ประยุทธ์จันทร์โอชาแจ้งจับสมศักดิ์เจียมธีรสกุล เพราะว่าเขียนจดหมายถึงจุฬาภรณ์
มันมาหลัง ที่เรียกให้ไปรายงานตัวที่ค่ายทหารหรือเปล่าพร้อมกับพวกเราอ่ะ คดีของจุฬาภรณ์เนี่ย
ไม่ก่อนก่อนก่อนรัฐประหารไม่นานคือตอนที่ประยุทธ์เริ่ม
เขียนในไทยเหรอ
เริ่มเขียนในไทยเนี่ย
เขียนจดหมายถึงเปิดผนึกถึงจุฬาภรณ์ในไทย
เปิดประหนึ่งจุฬาภรณ์ในไทย
อ๋อ โอเคก็กล้าหาญนะอาจารย์สมศักดิ์นะ
อืม ก็เนี่ยขนาดจุฬาภรณ์ไม่ได้อยู่ในหนึ่งหนึ่งสองถูกไหม
อืม
ไอ้เหี้ยประยุทธ์ยังแจ้งได้เลยไอ้เหี้ยอัยการก็รับแจ้งศาลทหารก็รับแจ้งไอ้สัสมึง
อืมอืม
มึงรับแจ้งไม่ได้แต่แรกแล้วถ้ามึงมีมีนิหลักนิติรัฐนิติธรรม
อืมอืม
เออไอ้เหี้ยนี่เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารแจ้งอาจารย์สมศักดิ์ไม่อยู่อ่ะถูกแล้วมึงเข้าใจไหม
<laughs>
เพราะหัวหน้าคณะรัฐประหารเป็นคนแจ้งหนึ่งหนึ่งสองจับมึงคิดว่าศาลมันจะ ศาลที่มันรับรองให้คณะรัฐประหารมันจะไม่เอาผิดเหรอ
เออใช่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 
ต่อให้เขียนถึงแค่จุฬาภรณ์อ่ะซึ่งไม่ได้อยู่ในหนึ่งสองแม่งก็ตีความให้เอาผิดจนได้
อืมอืม เออนะ
เพราะสมศักดิ์เจียมไม่มีอำนาจต่อรองไงไม่ใช่นักการเมืองไม่ได้มี พรรคไม่ได้มี อะไรที่หรือเศรษฐกิจการลงทุนอ่าคือคนที่จะมีอำนาจต่อรองกับเจ้าได้เนี่ยก็ต้องอ่ะอย่างน้อยมีมวลชน การเมือง เออมีเสียงมีอำนาจอย่างอย่างในวินเนี่ยก็ถือว่ามีอำนาจต่อรองกับเจ้าถูกไหมเออมีมวลชนมีอะไรเยอะกองทัพเนี่ยยิ่งมีอาวุธมีกองกำลังก็มีอำนาจต่อรองสูงเจ้ามึงไม่เอากูกูล้มมึงอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
<laughs> ก็มีอำนาจต่อรองใช่ไหม
แน่นอน
เออดังนั้น
เพราะว่ายิ่ง สถานะของกษัตริย์และทหารไม่ได้นิยมกษัตริย์เหมือนยุคภูมิพลแล้วไอ้เหี้ยมึงยิ่งมึงจะมาเยอะกับกูไอ้พระศิลาลงกรณ์
เออ แล้ว ระบบ ระบบศาลในคดีหนึ่งสองก็เช่นกัน อยู่ที่คุณมีอำนาจต่อรองกับวัง เยอะไม่เยอะ
อืม
คุณจะได้ประกันหรือคุณจะได้ยกฟ้อง คุณมีอำนาจต่อรองกับวังเยอะแค่ไหนมันมันอยู่ที่อย่างนั้นเพราะว่าคนตัดสินคือลูกน้องวังโดยตรงวังตั้งมาครับ
อืมอืม
คุณแอคชั่นบอกว่าภายในหนึ่งเดือนศาลไม่อุทธรณ์ก็จบครับเดี๋ยวไอ้แก๊งไอ้พวกนี้มันไปไล่ตัว
ถ้าไม่มีคนมาร้องไงถ้าไม่มีคนมาร้องไง
ไอ้อานนท์กินหีจะเตรียมไปร้องให้ศาลอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์ทุกวันแหละ เดี๋ยวคอยดูเถอะ
เออ เออเดี๋ยวภายในหนึ่งเดือนศาลไม่อุทธรณ์ก็จบถ้าไม่มีอุทธรณ์
เออ นะฮะ
ยังไงก็ต้องมานะมีกลิ่นนะย่อแสดงว่ามันมีกลิ่นนะ
มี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 
โอ้ คุณโจเซฟวองนะครับถ้างั้นหนึ่งหนึ่งสองก็คือแจ้งมั่วได้แล้วจะ
ก็ที่มันที่บ้านเมืองแม่งเละเทะตุ้มเป๊ะอยู่กันนั้นนี่ก็เพราะหนึ่งสองใครมันแจ้งก็ได้ไง
เออ โดยเฉพาะที่วากรเนี่ยกวนตีนมากนะแค่หมดศรัทธาแม่งโดนหนึ่งหนึ่งสองเว้ยเออมันคือเฮียอะไร
เออ หมดศรัทธา ไม่ได้บอกเป็นตัวบุคคลด้วยโดนหนึ่งสองเนี่ยก็คือ
เออ เออ
ก็เพราะที่วากรไม่มีกำลังต่อรองไงคนเลี้ยงวัวไง
อืม คือหมายถึงกษัตริย์ราชราชินีไม่ได้หมายถึงสถาบันเว้ย
เออ คือ จะเข้าข้อกฎหมายไม่เข้ากฎหมายถ้า ผู้พิพากษามันสั่งฟ้องเนี่ย
อืม
คุณเถียงมันได้ไหมล่ะ
อืม
เออ
<laughs> เออ ที่นะ
คือคือเรื่องนี้คุณด่าด่าศาลไว้ไม่ไม่ใช่ไปด่าเหยื่อที่โดน
ที่รอด
เออที่รอดจากหนึ่งหนึ่งสองมึงบ้าหรือเปล่า
อาจจะน้อยอกน้อยใจไงแล้วทำไมตัวเล็กตัวน้อยไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้มั่งเราก็พยายามจะอธิบายนะ
เออก็อธิบายให้ฟังอยู่เนี่ย
เข้าใจเจตนาที่ถามนะเข้าใจมันมันช่างเป็นคำถามที่เสียดแทงหัวใจแต่ไม่รู้จะ
ทำไมไอ้ลิมได้ประกันอ้าวไอ้เหี้ยก็มันอำนาจต่อรองกับวางสูง
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ อืม เดี๋ยวกูจะพูดให้หมดเนี่ยเฮียวังแม่งก็หนาวละไอ้เหี้ย
เออ ทำไมธนาธรได้ประกันเออเขามีอำนาจต่อรองกับวัง
เออ เออ อืม เรากำลังเราก็เข้าใจเรากำลังสู้อยู่กับชนชั้นอ่ะเออ
ทำไมอานนท์ไม่ได้ไปก็ก็อานนท์ไม่มีอำนาจต่อรองกับวังอ่ะ
อืม อืม
ลองอานนท์เป็นรองประธานสภาดิ ก็ต้องได้ประกันถูกไหม
เออ หรือไม่อานนท์เป็น เจ้าของซีพีเออรับรอง
เออ เป็นเจ้าสัว พลังงานดูสิเออมันได้ประกันหมดทุกคดีอ่ะ
เออ อืม แล้วแต่ ถ้าเป็นเจ้าสัวแล้วมันจะมาปราศัยทำไม <laughs> นั่นแหละนะครับเออก็เข้าใจเข้าใจที่อยากจะสื่อนะเข้าใจนะหลายๆคนนะอืมการบังคับจากกฎหมายที่ไม่เท่าเทียมแต่สุดท้ายเราก็ต้อง ไปดูที่ว่าเจตนาของไอ้หนึ่งหนึ่งสองนะมึงไปไงมายังไง เออ ใครเป็นเจ้าของกฎหมายเนี่ย อืม อยู่ที่ว่ามันจะเล่นงานใครอืมนะ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็มันก็ใช้เอามาพาดแปะคนนั้นคนนี้ไว้ใช้ต่อรองให้ให้คนนั้นคนนี้เนี่ยทำตามที่มันต้องการ
อืม
เหมือนกับที่มันเอาคดีก้ายางยัดใส่เนวินเนี่ย มึงจะเป็นพวกกูหรือจะโดนยึดทรัพย์
เออ
นี่ก็เหมือนกัน
จนทักษิณจนออกปากไอ้เนี่ยมันจบแล้วครับนาย <laughs> จนออกปาก
เออ เออก็ต้องออกปากมันจบแล้วครับนายผม
เออจนต้องออกปาก
ความจงรักภักดีกับผมมีก็จริงครับแต่ว่ามันจบแล้วครับ
ยอมรับ มันต้องยอมรับอำนาจทหาร
มันต้องยอมรับเออไม่งั้นมันยึดทรัพย์ครับ
อำนาจทหาร อืม
ใช่ป่ะ นี่ก็เหมือนกันเอาหนึ่งหนึ่งสองยัด ตะแมวไว้ มึงลองแตะดูสิ ไอสิ่งที่กูไม่ให้แตะมึงลองแตะดูสิ
ทักษิณเป็นชนชั้นไหนของคนไทยครับ ชนชั้นในทุนไง อืม ชนชั้นในทุน ก็เห็นอยู่นะ ถามอามันหรือไง อืม ประกวดหัวเราะจะโดนหนึ่งหนึ่งสองไหมครับ ก็คนด่าวชิราลงกรณ์คนฟนมาด่งฟนมาด่า ก็ไม่เห็นมันทำอะไรได้เนี่ยใช่ป่ะประกวดหัวเราะคุณก็หัวเราะมาดินะเรามีวิธีการปกปิดเสียงหัวเราะแล้วเราก็มาโหวตกันเออใช่ป่ะ <laughs> ถ้ามันจะล่อคุณอ่ะมันก็เอาหมดแหละใช่ป่ะ
แล้วแล้วถ้าเราไม่ได้บอกอะไร แค่อยู่ดีเอาคลิป คนหัวเราะมาแล้วมันจะ โดนขังเพราะว่า
มันจะกลายเป็นว่าเนี่ยไอ้ไฟเย็นเนี่ยยุให้คนทำกิจกรรมแล้วติดคุกไหม
กูแค่บอกให้หัวเราะแค่ประกวดจัดประกวดหัวเราะ
คุณมาถาม หมีภูก็มาถามให้กลัวซะอย่างนั้นแต่เดี๋ยวคนแม่งไม่เข้ามาประกวดไม่มีอะไร
ประกวดหัวเราะมันผิดอะไรเอ้า
<laughs> ขนาดประกวดเขียนแบงก์ก็ยังผ่านมาแล้วเออ
แล้วมึงลองลองลอง ถ้ามันมีคดีถูกจับเพราะไปร่วม การประกวดหัวเราะไอ้เหี้ย ลองดูว่าถ้าฝรั่งเศสลงข่าวแม่งจะมี reaction จาก ชาวยุโรปยังไง
ที่ พี่เมืองไทยมีคนถูกจับเพราะประกวดหัวเราะ
ร่วมการประกวดหัวเราะ
<laughs> คุณลองคิดสภาพดูสิ เออ โดนจับข้อหาอะไรหัวเราะ
หัวเราะ แค่ให้คิดก็ฮาแล้ว
เออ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  หัวเราะเรื่องอะไร ก็เรื่องรัชทายาทตาย เออ
แล้วมันผิดข้อไหน
เออ
หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้คุ้มครองอะไรด้วยนะ
ทัก
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ทักษิณรอดขุนทองดีใจกูรู้ ถือหางแดง อ๋อที่เข้ามาแทรกทักเออ มึงอะเกลียดเขาเฮีย
ทักษิณต้องไม่รอดเท่านั้น
เออทักษิณต้องไม่รอดเท่านั้นเออ
เออพวกนี้มึงถึงจะพอใจ
เออนะเขาไม่ได้มี มาเกี่ยวเฮียอะไรกับกูเลยกูจะต้องดีใจเสียใจเฮียอะไรเขาเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านไอ้เฮีย เราเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเหมือนกูเหมือนมึงเนี่ยที่กูดีใจดีใจเพราะว่าไอ้เหี้ย อะไรล่ะ กฎหมายแม่งเฮงซวยไงไอ้เหี้ยยังมีบางส่วนที่ยังมีพอไอ้ผู้ตัดสินไม่รู้มันรับธงมาหรือไม่รับธงมาเราก็ไม่รู้อะไรเราก็ไม่ได้ไว้ใจไอ้ระบอบคนของระบอบนี้เท่าไหร่นะครับเออ ใช่ป่ะ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ก็แล้วกันเพื่อประกวดหัวเราะนะครับนะอคติบางคนอคติมองไม่เห็นที่อะไรนะอืม
เออแล้วเขาแค่หัวเราะเป็นคลิปมานี่คุณไปรู้เหรอว่าเขา เอามันหมิ่นตรงไหนเนื้อหาตรงไหนของการหัวเราะมันหมิ่น
เออ เราไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้หนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะกับใครกับทักษิณหรือกับอานนท์หรือกับใครทั้งนั้นนะครับนะเออ เออ
คือตราบที่มันยังใช้หนึ่งสองในงานผู้คนอยู่อ่ะกูจะหัวเราะกูบอกเลย
เออ เออ
เออแต่ถ้าถ้าสมมุติแม่ง
กูจะไปดีใจทำส้นตีนที่อะไรเอางี้ดีกว่าเพื่อนกูยังติดอยู่เต็มคุกเลยไอ้ควาย
เดือน เออเออ เออ ถ้าสมมติ
ส้นตีนพิมพ์ส่งเดช
สมมติเดือนหน้าแม่งอยู่ดีๆแม่งยกเลิกหนึ่งสองกูยกเลิกโครงการหัวเราะเลย
อ๋อ อืม
โครงการประกวดหัวเราะ
เออ
ยกเลิกเลย
ไอ้เฮียพูดออกมาได้ทักษิณรอดขุนทองดีใจเฮียเพื่อนกูยังอยู่เต็มคุกอยู่เลยไอ้ชิบหาย
เออ